สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกสาวชาวนา มื้อนี้สาวกุ้งกะสิพาพ่อแม่พี่น้อง ลงไปยามต้อนเนาะ หลังจากที่ฝนอันตกเซาพี่น้อง เมื่อกี้นี่ฝนตกแฮงๆ พี่น้องค่ะเด้ ยังครึ้มอยู่ ยังครึ้มฝนอยู่ สาวกุ้งกะสิพาพ่อแม่พี่น้องลงไปยามต้อนอยู่พุ้นแหละเนาะ อยู่อันหนองพุ้นแหละ แล้วกะพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข้าวในนาสาวกุ้งเลยเนาะ เพราะว่าข้าวในนาสาวกุ้งก็ออกเบิดแล้วพี่น้อง พุ้นเด้ งามพี่น้อง งามคักอีหลี หว่างหั้นคือจั่งว่า หว่างแดดๆ นะ คือจั่งว่าอันสิตายแดดไปแล้วเนาะ ตอนนี้หาขึ้นมางามโพดพี่น้อง ข้าวออกไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่อันไฮ่ใหญ่เนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวกลางข้าวงันหั้นแหละพี่น้อง นี่เด้ ไฮ่ใหญ่เนาะ เป็นข้าวกลางข้าวงัน มันยังบ่ทันได้ออกเนาะ อันนี้ก็สิเป็นข้าวดอเฮานี่แหละพี่น้อง เด้ ออกฮวงเบิดเลยพี่น้อง ข้าวออกฮวงเบิดแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง พอดีแหละ ข้าวกินกะเบิด อยากให้มันสุกไวๆ พี่น้องเอ้ย จั่งแล้วไว ปีนี้ข้าวฮ้อนบ่กุ้มกินซ้ำพี่น้องเอ้ย นาบ่หลาย ข้าวบ่กุ้มกิน ข้าวกินกะเบิดเด้พี่น้อง ดำนำหลังหมู่พี่น้อง แต่ว่าออกก่อนหมู่เนาะ แถวเทิง ดำไฮ่สุดท้ายเลยตัวนี้เนาะ แต่ว่าออกก่อนแล้ว เพราะว่าเอากล้าแก่มาดำ อันนี้สิเป็นข้าวกลางพี่น้อง ข้าวกลางเบิด มันก็เลยแบบยังทันได้ออก โตออกโตบ่ มีข้าวป่นนำแหน่พี่น้องเฮ้ย ข้าวป่นออกก่อน สุกเบิดเลยพี่น้อง ถ้าแม่นใส่ข้าวอันแบบซั่นหั้นเนาะ ได้เกี่ยวเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอันย่างลงลุ่มพู้นแหละ ฝนตกพายุเข้าพี่น้อง ตกรินตั้งแต่เช้าๆ หยุดแล้วก็ตกอีกหว่างบ่ายนี่ ตกหากะหย่า สาวกุ้งก็ย่างลงมา สิลงมายามต้อนเนาะ ย้านว่าปลาลงพี่น้อง พอได้เอาเมือกินแลง ครึ้มเบิดมื้อเบิดเว็น มีปลาอยู่บ่ หากะเฮ็ดไว้ ฝนกะตกใส่ เฮ็ดไว้มื้อซืนนี่ ฝนกะตกเมื่อกี้นี่เนาะ มันกะตกแฮงเติบ สาวกุ้งก็เลยว่า ย้านว่ามันลงพี่น้อง ทางนั้นก็สิเป็นงัวของสาวเข่งเพิ่นผูกไว้ เด้พี่น้อง เฮ็ดไว้ในนี่แหละ ยันว่ามันลงเนาะ ไฮ่นี่ตั้งบ่งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางเบิ่งนะ น้ำบ่ถึงมันเนาะ ป้า ผู้ใดพี่น้อง หกหก ไผสิลงไปเอาได้อันนี้พี่น้อง หาทางลงก่อน สิลงทางใดดี ลงทางนี้ได้บ่ ลงทางนี้ก็หกคือกัน ไปลงบ่อนเก่าพู้นแหละพี่น้อง สาวกุ้งก็สิหมุนลงในนี่เลยแหละพี่น้องเอ้ย มันหกแฮงเนาะ หกผัดฝนตกใส่ ผัดมันมีน้ำในน้ำอันใบไม้กับพี่น้อง แต่สิหนาว อุ้ย ตอนนี้สาวกุ้งกะสิลงในนี่แหละเนาะพี่น้อง ก็เห็นปลาดินนี่แหละพี่น้อง เอาเด้ มีปลาอีหลีพี่น้อง ปลากำลังลง ปลา เดี๋ยวสาวกุ้งสิลงไปเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันมีอีหลีหรือบ่ ฝากของไว้อยู่เทิงเถอะ โอ้ย คันคายพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ย คันคายอีหลี นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้มาแล้วเนาะ ก็มีแต่ เห็นแต่ปลาข่อพี่น้อง ปลาข่อน้อย มีแต่ปลาข่อน้อย เต็มอยู่นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง สาวกุ้งสิไปถอกใส่กระสอบเนาะ ถอกเลือกเอาแต่ตัวใหญ่มันพี่น้อง บ่ได้หลายตัวใหญ่ มีแต่ตัวน้อยๆ พี่น้อง ก็พอได้หมกอยู่เนาะ เฮาก็สิเลือกเอาแต่ตัวใหญ่มันพี่น้อง ปลาข่อน้อย อันนี้สาวกุ้งก็สิปล่อยเนาะนี่ ยังน้อยๆหนึ่งพี่น้องนี่ มันหักลง มันอยากลง หมดอันนี้มากัดมัน เดี๋ยวเฮาก็สิมาเลือกเอาแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็สิมาเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันเลยพี่น้อง มันไปไปเลย ตัวน้อยมันสิตายหมับก่อนแล้วเนาะ ตัวน้อยมันก็มกกินแซ่บเลย มันตายเลยก็มี ยังน้อยอีหลีเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วมันสิใหญ่บ่นี่ โอ้ย มันไป เอ้า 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 ตัวน้อยมันสิตายหมับก่อนเลยพี่น้อง หลายอีหลีปลาค่อน้อย ป๊าด อันนี้ก็คือปลาค่อน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวกุ้งก็สิเอามันลงมาปล่อยเลยเนาะ บ่เอากินพี่น้อง ถ้ากินเกี่ยวข้าวพี่น้อง มันยังแล่นมันกระสอบ ปล่อยแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้หลายโตเติบเนาะ ปลาที่สาวกุ้งเก็บเอา ตัวน้อยมันสาวกุ้งก็บ่ได้เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันหลายแฮง เอาไว้กินยามเกี่ยวข้าวดีกว่า ให้มันใหญ่เนาะพี่น้อง เพื่อเกี่ยวข้าวก็สิใหญ่ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าตัวน้อยๆ มันจักสิเอาไปเฮ็ดอะไรกิน หมกกินก็แซ่บอยู่ดอก แต่ว่าปล่อยมันซะก่อนเนาะ ให้มันใหญ่ซะก่อนจึงกินมัน หลังจากที่เอาปลาแล้ว สาวกุ้งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้าวทางโน้นเลยเนาะ ว่ามันสิออกเลยหรือบ่เนาะ แถวโน้นจักเป็นจั่งใด สาวกุ้งก็ยังบ่ได้ไปเลาะเบิ่งจักเทื่อ นี่พี่น้อง ป้า ข้าวแถวนี้ก็เริ่มออกเลยพี่น้อง ออกพันออกทางกลางก่อนเนาะ ทางขอกก็สิบ่ทันได้ออกพี่น้อง พอดีเอารถเข้ามาแก่บ่ได้ สงสัยสิได้หาบข้าวเด้อปีนี้ค่ะ พี้ ออกแถวนี้ก่อน ออกทางกลางก่อน แถวอันพี้ทางรถพี่น้อง ทางรถอยู่พี้ บัดข้าวยังบ่ทันได้ออกซ้ำ พัดมาออกทางกลางก่อน พอดีสิได้หาบข้าวปีนี้ บ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย ข้าวแถวโน้นค่ะ ออกก็ฮ้อนบ่เสมอกันซ้ำ ตัวหนึ่งออก ตัวหนึ่งบ่ทันได้ออก ออกบ่เสมอกัน แถวนี้กล้าหว่านนำหลัง แถวนี้ ยังบ่ทันได้ออกซ้ำพู้น แถวโน้นทางนะ ทางแคมดอนพู้นบ่ทันได้ออกซ้ำ เพียงเดปลาบ่ หินหลายอีหลีพี่น้อง ฝนตกครึ้ม หมากกระถินกะดกอีหลีพี่น้องเบิ่งนี่ พู้น ตาสะออนพี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ อะ สาวกุ้งซื้อกินแหละความอยาก ซื้อมาใส่ตำบักหุ่ง พอมาเห็นหลายๆ แบบซี้โลด กินก็บ่เบิด ป้า นำบ่อนนี่ตายสิล้มจะหน่อยเนาะ มันสูง สูงคักอีหลีพี่น้อง ข้าวแนวนี้ นำฮ่มนี่สูงคักอีหลี จะหน่อยก็ล้มระเนระนาดกันไปแล้วนี่ค่ะ ออกแล้วพี่น้อง งามอีหลี คำได้แบบสิเบิดท่งนี่ ป้าโต ปีหน้าบ่อึดข้าวเลย นี่พี่น้อง ป้า นี่ก็สิล่มเลยพี่น้อง กกเริ่มเนิ่งเลยนี่เนาะ นี่ลมมาเมื่อเว็นนี่ บ่จักลมบ่จักฝนเมื่อกี้นี่ค่ะ หว่างเมื่อกี้นี่ค่ะ มันตก กกเพิ่นจนเอ็น สิล่มเลย จังซี่แหละ อันอยู่ในฮ่มเลย ซังแต่มันล่ม มาเบิ่งไฮ่ตัวนี้พี่น้อง สุกเลย ข้าวป่นอันนี้ <laughs> คันแม่นใส่ข้าวอันนี้ได้เกี่ยวแล้วปานนี้ ใส่ข้าวกลางรถทันได้เกี่ยว เบิ่งแน่พี่น้อง ฮวงกะต้นต้น โตข้าวกลางยังบ่ทันได้ออกซ้ำ พอดีแหละเกี่ยวข้าวอันดอแล้ว แล้วก็เกี่ยวข้าวงันเลย มันจั่งไคแน่ คันมันสุกพร้อมกันโลด เกี่ยวนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย สุกพร้อมกันแล้วก่อยเบิดปีกายนี่ เกี่ยวก็บ่ทัน จนได้ขายแบ้มาจ้างเกี่ยวข้าวปีกายนี่ คันบ่จ้างก็บ่ได้อีก มันลงดินแล้วก็เอาบ่ทัน แล้วก็หล่นเหี่ยเสียหายเบิด ท้องฟ้าแจ้งกลางป้างทาง เริ่มแจ้งมาแจ้งมาเลย มันครึ้มฝน ฝนสิตก มื้อแลงนี่มาอีกพี่น้อง กะว่าพายุสิเข้าฮอดมื้อวันที่ 20 พู้นเนาะ ตอนนี้สาวกุ้งกะสิขึ้นมาส่งปลาพี่น้อง ขึ้นมาส่งปลาก่อนแล้วก็สิเมือบ้าน เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงแล้วเนาะ ค่ำแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว ฝนตก ข้าวแถวนี้ออกเบิดเลย ป้า สะออนแต่แถวนี้หั้นแหละงามพี่น้องข้าว คันแถวโน้นหาบ่เป็นตาเรื่องเลย แถวนี้ข้าวงามงาม ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวกุ้งก็สิขอจบเพียงเท่านี้ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องลูกสาวชาวนาแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง